สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมมีสูตร 2 ตัวบนครับ มันก็ ไม่ได้เป็นสูตรใหม่ครับ เพราะสูตรนี้ก็เคยคำนวณแล้วมันอยู่บนอย่างเดียว ก็จะได้เลขอยู่4ตัว มันก็เป็นสูตรไอ้นี่แหละครับบนอย่างเดียวคือเลข4ตัวแบบนี้ แต่ว่าผมจะมาคำนวณสูตรนี้ใหม่ หลังจากที่ เลขมัน งวดก่อนมันเข้า606มาตรงนี้แล้วงวดที่ผ่านมามันออก662 37สูตรนี้ หลุด แล้วอันนี้ก็คือ งวดใหม่ เลข4ตัวเหมือนกัน แต่ผมจะเอาสูตรนี้ครับมาคำนวณอีกอย่างหนึ่ง3งวดครับ ไม่ต้องไปย้อนดูเยอะ สูตรถ้าไปย้อนดูเยอะถ้างวดถัดไปแล้วมันจะไม่เข้า เราเอาแค่ 2-3 สูตรพอ สำหรับสูตรนี้ก็ เข้าได้ 2-3 งวดเองครับ คำนวณย้อนดูแล้ว ก็จะเริ่มจาก ตัวตั้งตัวเดิมก่อนครับเนี่ย845บวกร้อยมาไล่กันลงมาแล้วจะได้เลข1ผมจะเริ่มจากเลข1ครับ1นับเพิ่มไป3ครับจะเป็น4 4แล้วก็7แล้วก็0นับทีละ3ครับ0แล้วอะไรครับ0แล้วก็3 6 9 แล้วก็2ทีนี้ผมจะตีเส้นครับ ถ้าเลข2ตัวมันจะเป็นตีเส้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น3แถวจะเป็นปลาตะเพียน ก็ทีนี้ก็จะจับคู่ครับ ก็จะเริ่มจาก1ก่อน จะได้1 7แล้วก็1 2 6 7แล้วก็6 2ส่วนตัวกันก็จะเอา7 2แล้วก็1 6อันนี้จะเป็นตัวกัน แล้วเลขที่มันออกมาก็คือเลขตัวนี้ครับ86728ก็เลขก็เข้าไปที่67จะได้2ตัวบนครับ นี่ ได้867งวดถัดมา ก็เอา563เนี่ยครับคำนวณต่อ19แล้วก็0เราได้0ครับแล้วก็เริ่ม0เลย0 3 6 9 2 5 8แล้วก็1นับข้ามทีละ3ครับ ตีเส้นเหมือนเดิม จะเริ่มจาก0ก่อน0 6 0 1 5 6แล้วก็5 1ส่วนตัวกันก็จะเป็น05แล้วก็61นี่ครับ เลขที่ออกงวดนี้คือ60694 ก็เลขเข้าไปที่06ตัวนี้ครับ เนี่ย จะได้0อันนี้ได้6งวดนี้ได้6แล้วก็ได้7 4ตัวเนี่ยจะมาคู่หนึ่งครับ เลข4ตัวมาคู่หนึ่ง ต่อไปครับ งวดที่ออก66237เนี่ย ก็เอา936คำนวณต่อครับ29แล้วก็1เริ่มต้นที่1ครับ1แล้วก็4 7 0 3 6 9แล้วก็1เฮ้ย9แล้วก็2 3 6 9 2เรานับทีละ3ตัวนี้ต้องเป็น2ครับ ตีเส้นเหมือนเดิม ก็จะเริ่มจาก1 7แล้วก็1 2แล้วก็6 7 6 2แล้วก็1 6นี่จะเป็นตัวกันครับ แล้วก็7 2ตามหลักมันจะได้อยู่4ชุด แต่ว่า ผมจะกันไว้ เพิ่มมาอีก2คู่ กันหลุดครับ ก็เลขก็เข้าไปที่ งวดที่ผ่านมาครับเลขมันออกอะไรครับ6 6 2 3 7นี่ครับ6แล้วก็2ก็เลขก็เข้าไปที่6 2ต่อไปครับงวดใหม่ครับ งวดวันที่1ตุลาครับ ก็จะเอา088เนี่ยครับ ได้8ได้6ได้4ก็เริ่มจาก4ครับ 4 3ก็เป็น7 4 7 0แล้วก็3นับทีละ3ครับ4แล้วก็7แล้วก็0แล้วก็3แล้วก็6 9 2นี่ครับ6 7 8 9 0 1 2แล้วก็5จับคู่ก็จะได้4 0แล้วก็4 5นี่ครับ90 95ตัวกัน ส่วนตัวกันก็จะเป็น49 49แล้วก็05นี่ครับ สำหรับงวด ประจำที่1ตุลาครับ1/10/67มันลุ้นกันครับชุด2ตัวบนครับ อันนี้ก็62งวดที่ผ่านมานี่ครับออก662อันนี้ต่อมาจากอีกสูตรหนึ่งครับ เพราะสูตรนั้น จะเป็นเลข4ตัว แต่ว่าไม่ได้จับคู่ อันนี้ก็จะจับคู่ให้ท่านผู้ชมครับ มีเลขอยู่6ชุด ก็แล้วแต่ ท่านจะเลือกเอาครับหรือไม่ท่านก็จับคู่เอาเองก็ได้ครับมันจะมีเลขอยู่4ตัว4905เนี่ย เห็นไหมอันงวดนี้ก็1672 0561 1672มีเลขอยู่4ตัวครับถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็จับคู่เอาครับ ก็คลิปนี้ก็เอาสูตร2ตัวบนมาฝากทุกๆท่าน เอาไปพิจารณาดูครับ ชอบก็ ชอบใจก็ จัดครับขัดใจก็ผ่านได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับทุกๆคนครับขอบคุณครับ